รถถัง Type สามสิบห้า เป็นหนึ่งในยานเกราะที่มีความน่าสนใจและหายากมากในประวัติศาสตร์ทางทหารของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้ผลิตดั้งเดิม และกลายเป็นที่สนใจของนักสะสมและผู้ชื่นชอบรถถังทั่วโลก รถถัง Type สามสิบห้า มีพื้นฐานมาจากการพัฒนาเพื่อเสริมกำลังรบในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง และถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัว ความเร็วในการเคลื่อนที่และเหมาะสมสำหรับภูมิประเทศที่ยากลำบาก โดยเฉพาะในเขตภูเขาหรือป่าไม้ ซึ่งญี่ปุ่นมีภูมิประเทศลักษณะดังกล่าวมาก รถถังคันนี้มีน้ำหนักเบากว่ารถถังในยุโรป แต่ยังคงสามารถติดตั้งปืนกลและปืนใหญ่ขนาดเล็กเพื่อป้องกันตัวเองและสนับสนุนทหารราบได้อย่างดี ความสามารถในการปีนไต่หรือข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆของ Type สามสิบห้า ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าประทับใจทำให้มันเป็นรถถังที่ได้รับความนิยมในกองทัพญี่ปุ่นในยุคนั้น แม้ว่าอาวุธที่ติดตั้งจะไม่ได้มีอำนาจการทำลายสูงเท่ารถถังหนักในสงคราม แต่ความเร็วและความคล่องตัวของมันช่วยให้สามารถหลบหลีกการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในประเทศไทยมีความสนใจในประวัติศาสตร์ของรถถัง Type สามสิบห้า อยู่บ้างในกลุ่มนักสะสมประวัติศาสตร์ทหารและผู้ที่สนใจในเทคโนโลยียุทโธปกรณ์โบราณ บางคนถึงขั้นสร้างแบบจำลองหรือจำลองเสมือนของรถถังนี้ในเกมหรือการจัดแสดงนิทรรศการทางทหาร รถถัง Type สามสิบห้า จึงไม่ได้มีบทบาทในทางยุทธวิธีโดยตรงในประเทศไทย แต่กลายเป็นสื่อกลางที่ทำให้ผู้คนรู้จักเทคโนโลยีทางการทหารในอดีตโดยเฉพาะยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่มีอิทธิพลต่อหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวถังของ Type สามสิบห้า มีลักษณะเตี้ยและแคบซึ่งช่วยให้มันสามารถลอบเคลื่อนที่ในเขตป่าได้ดี มีลูกเรือประมาณ สองถึงสาม คนประกอบด้วยคนขับผู้บังคับบัญชาและบางครั้งอาจมีพลปืนหนึ่งคนมันใช้งานเครื่องยนต์เบนซินที่ให้กำลังเพียงพอสำหรับการขับเคลื่อนในภูมิประเทศที่ขรุขระ ในแง่ขององค์การเปรียบเทียบกับรถถังสมัยใหม่ รถถัง Type